รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะกับผมบอส Mega Moto นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเปิดโลกทัศน์นะครับ เปิดหูเปิดตานะครับ และท่านผู้ชมกรุณาเปิดใจเลยนะครับ ไม่รอช้านะครับ มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า Nissan นะครับ Infiniti นะครับ Q สี่สิบห้า นะครับ สุดยอด Rare Item อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะ แต่เทคโนโลยีนะครับ สุดจินตนาการเหลือล้ำเลย บอกเลยนะครับ คันนี้รถสองมือออกสยามกลการนะครับ ไปสภาพมันเป็นยังไงเหรอครับ เรามาดูกันเลย เรามาดูสภาพภายนอกกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สีเงาฉ่ำสดสวยนะครับ รถแค่สองมือนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ บอดี้สวยจัดนะครับ โอ้โห นั่งแล้วดูยิ่งใหญ่มีบารมีมากๆนะครับ ผมเคาะให้ดูเลยดีกว่า เป็นไงครับ โอ้โห บางๆนะครับ สวยๆนะครับ นั่งแล้วดูหรูหรานั่งไปไม่มีอายใคร รถก็หายากแล้วนะครับ คนมีระดับคนเล่นรถเขารู้กัน สวยจัดชัดจริงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ สวยการันตีสภาพเลยครับ ใครมาดูนะครับ แล้วบอกว่าไม่สวยไม่ดีนะครับ ผมยินดีแจกตังค์กลับบ้านค่าน้ำมันคนละสองร้อยพอ เอางี้เลยล่ะขำๆแต่ต้องบอกต้องติได้จริงๆนะว่ารถไม่สวยจริงหรือเปล่า ไม่ใช่คุณมาโมเมนะฮะ ผมบอกเลยนะว่าคันนี้นั่งสบายสุดๆนี่ ให้กล้องลองซูมภายในเล่นๆก่อนนี่ อ่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเทคโนโลยีมันเยอะมากนะครับเปรียบเทียบเลยนะครับว่าเทคโนโลยีสมัยนั้นนะครับรถในปัจจุบันนะยังสู้ไม่ได้เลยดีกว่า มาดูด้านบั้นท้ายกันต่อนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับโอ้โหสีสันเงางามทั้งคันนะครับบั้นท้ายนี่ใหญ่อลังการนะครับอุ้มเปิดหน่อย
ครับ
เป็นไงครับโล่งๆสะอาดตานะครับคันนี้นะครับถูกใจสายสะสมแน่นอนครับเพราะน้ำมันล้วนนะครับไม่มีติดแก๊สนะฮะ นี่ครับ ล้ออะไหล่นะครับอยู่ครบนะฮะ
นี่ก่อนมาตากล้องมาฝั่งนี้ให้รบกวนดูเสาวิทยุนิดนึง
ปิดลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูอีกอย่างหนึ่งพี่ใจเย็น นี่
นี่ยังใช้ได้ด้วยปกติ
สมบูรณ์ และนี่ครับอีกหนึ่งจุดนะครับของเดิมติดรถนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ซี ดี Changer นะครับ นี่เป็นไง เห็นนี่ไหมตา Nissan นะครับอ่าและนี่บางคนบอกเฮ้ยสายอะไรนี่คือสายดึงดึงเปิดฝาน้ำมันฉุกเฉิน
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันจะใช้เปิดฝาถังด้วยระบบไฟฟ้าให้ตากล้องมาทางนี้เลย
ดึงให้ท่านผู้ชมได้ดู
นี่นี่ดูเนี้ยผมดึงตรงนี้นะ นี่เด้งเลย
อ่า
อ่ะอีกทีอีกที นี่
ปิดเด็ก
ใช้อีกแล้ว
<laughs> มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส วี เอช สี่หนึ่ง นะครับเป็นเครื่อง วี แปด นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ซีซี นะครับโอ้โหเป็นไงสุดๆเลยนะครับ
นี่ให้ดูนะครับว่าแผ่นเพจที่บอกตัวคัสเลขคัสซีจะบอกสเปคของเครื่องตัวนี้ครับยังอยู่ แล้วก็นี่ผ่านมาตรฐานของไทยมา โดย บริษัทสยาม Nissan ออโตโมบิล
อ่าเป็นไงครับท่านผู้ชมยิ่งใหญ่พอไหมครับบอกเลยนะครับว่าขับดีมากๆคนนั่งก็นั่งสบายสุดๆนะครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ ก่อนจะดูภายในนะครับท่านผู้ชมขอเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยนะครับเดิมๆสวยๆสมบูรณ์นะครับหนังเดิมๆเอี่ยมๆนะครับดูครับไฟยังติดอยู่เลยนะฮะ อ่าดูทีมลายไม้ครับเงาๆสวยๆนะครับทีนี้มาดูระบบไฟฟ้ากันต่อนะครับกระจกครับผมลงลื่นๆเลยครับ อ่าลงอีกทีครับต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะ อ่าสมบูรณ์นะครับ เริ่มดูภายในกันเลยครับท่านผู้ชมฮะชมเบาะซะก่อนนะครับเดิมๆนะครับหนังสวยๆเอี่ยมๆนะครับสะอาดลูกตามากๆนะครับที่สำคัญนะครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์
ครับเริ่มจากเดินหน้านะครับ ไปหลัง นักกิ้ง ปกติ
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับด้านคนขับนะครับสามารถปรับของคนนั่งได้ด้วยนะครับเพียงแค่ผมกดตรงนี้นะฮะเลื่อนนะครับเดินหน้าครับ ถอยหลังครับ ปรับพนักพิงครับผมเอาลงนะฮะโอเคสมบูรณ์นะครับทีนี้มาดูคอนโซลดีกว่าครับท่านผู้ชมคอนโซลเดิมนะครับดูครับเอี่ยมๆนะครับทีมลายไม้นี่เงาๆเลยครับไม่มีลอกไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะฮะนี่ครับวิทยุเดิมๆนะครับดูครับพิกเซลติดครบหมดนะฮะ ที่วางแก้วครับ นี่ครับสมบูรณ์นะฮะเปิดตรงนี้ครับเป็นไงฮะทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์หมดนะฮะ มาดูฝั่งคนขับกันต่อเลยครับนี่ครับเป็นไงฮะดูแผงประตูซะก่อนนะครับเดิมๆสวยๆเหมือนกันนะครับสมบูรณ์ดูไฟนะฮะ อ่าติดนะฮะ ดูปุ่มสั่งการต่างๆนะครับเอี่ยมๆไม่มีลอกเลยนะครับ อ่าอุ้มเทสระบบกระจกไฟฟ้าหน่อย
นี่นะครับอ่ะลง ขึ้น ลงอีกทีนะครับดูกระจกมองข้างนะครับ เนี่ย ขวา
อย่าลืมพับด้วยนะ
ซ้าย ขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็พับ ปกติ
เอาละครับจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดครับแน่นอนครับที่นั่งคนขับนะครับแต่ดูสภาพซะก่อนนะครับสวยๆเอี่ยมๆนะครับหนังเดิมๆนะครับโอ้โหไร้ริ้วรอยนะครับ อ้าวระบบไฟฟ้าเป็นไง
ครับเดินหน้านะครับ ถอยหลัง แล้วก็ฝั่งคนขับจะพิเศษกว่าฝั่งคนนั่งหน่อยก็คือนี่กระดกหน้าได้ กระดกข้างหลังได้ นี่เอาลงแล้วก็พนักพิงนะครับ นี่ใช้ได้ปกติครับ
มาดูที่พวงมาลัยกันต่อครับท่านผู้ชมพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับปรับระดับไฟฟ้านะฮะ นี่ครับเอาลงนะครับเอาขึ้นนะครับ หดเข้าครับ ถอยออกครับอ่ามาต่อที่คอนโซลเรือนไมล์นะครับเป็นไงครับเอี่ยมเอี่ยมใสๆนะครับเลขไมล์แท้นะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะฮะ ท่านผู้ชมครับรบกวนมองบนสักครู่ครับกับระบบไฟแต่งหน้านะฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้นะครับตอนที่ซูมคอนโซลกลางนะครับท่านผู้ชมอาจจะงงเฮ้ยปุ่มมันหายไปไหนหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะฮะอันนี้คือที่วางเหรียญนะฮะ
อาจจะขอเสริมตากล้องต่อนิดนึงรบกวนตากล้องถ่ายเบาะคู่กับพวงมาลัยนิดนึง
อ้าวระบบ Welcome Seat
Welcome seat แบบเต็มระบบจริงๆเลยครับอันนี้ดูนะนี่
เป็นไง
เนี่ยเต็มระบบเวลาเราจะให้กลับเหมือนเดิมแค่เสียบ มันก็กลับมา
สมบูรณ์พอไหมล่ะ
ทั้งเบาะทั้งพวงมาลัยนะครับ
มาถึงที่นั่งผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าคันนี้ภายในสวยจัดเลยครับดูครับดูแผงประตูเดิมๆนะครับหนังเอี่ยมๆนะฮะดูครับไอ้าวงงกันสิปุ่มอะไรยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวค่อยให้ดูดูครับนี่ครับเก๊นะครับพร้อมที่จุดบุหรี่นะฮะคนญี่ปุ่นนะชอบสูบบุหรี่
ใช่
เน้นเลยตรงนี้นะฮะเอาเลยครับดูกระจกไฟฟ้าดีกว่า
ตรงนี้ก็ได้นี่
อ้าวหาปุ่มไม่เจอ บังพอดี
<laughs> อะไรเนี่ย
บังพอดี อ่าครับมาดูข้างนี้กันต่อครับเหมือนกันนะครับสวยๆนะครับไม่รู้กล้องจะซูมถึงไหมนะครับขออนุญาตเปิดไฟเลยแล้วกันนะอ่ะนี่นะครับสมบูรณ์หมดนะฮะเอาละครับเทสระบบกระจกไฟฟ้าหน่อยนะครับ โอ้โหเป็นไงสมบูรณ์ อีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ผมจะสั่งกับข้างนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะปรับเบาะไฟฟ้านะฮะ
เดี๋ยวกดให้
อ่ะดู
นี่
นี่นี่ให้ดูเต็มตาดีกว่า
กดออก นี่เลื่อนออกมา
อ่า
แม่หูเลื่อนได้เยอะนะเยอะมากเลย
ยืดได้เลยอ่ะ
นี่
อ่ะข้างข้างนี้บ้างข้างนี้ด้วย
เอาไหม
นี่นะเห็นไหมเห็นไหมอ่า อ่าถอยกลับ และอีกสองปุ่มด้านบนนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเมืองหนาวใช่ไหม
ใช่
เขาก็จะมีระบบอุ่นตูดนะอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูว่าใช้ได้นะครับโลก็คือไม่อุดไม่ร้อนมากอะ
ใช่
ไฮติดหมดนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ โล ไฮ
เดี๋ยวผมรบกวนพี่บอสเลื่อนหน้าเบาะขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผม
อ่ะ อ่ะ
อ่าอันนี้กรณีที่แบบคนขับจะปรับให้นี่
อ่ะ
ไง
อ๋อ
ธรรมดาที่ไหน
ไม่ธรรมดายังไม่จบมันเยอะ
ยังยังมีอีกเยอะ
ไหนพับลงไปสิพับหัวลงไปเลย
อ่ะนี่เกะกะตาใช่ไหมเอามันขึ้นมา
เออ บังวิวโอ้โหแล้วนี่เลื่อนออกไปเออ
อ่า
คุณคิดว่าจบแล้วเหรอ
ยังยัง
ยัง นี่ผมยังไม่พูดถึงแอร์นะเอานี้ก่อนนี่ปุ่มสั่งการมาแล้ว <laughs> นี่ครับไม่ใช่แค่คอนโซลธรรมดานะอันนี้ที่วางแก้วอยู่ครบไม่มีหักนะครับ หลายคนถามว่ามันพิเศษยังไงล่ะอ่านี่ดูเยอะพอไหม
ปุ่มสั่งการเดี๋ยวค่อยบอกไปบอกตอนขับดีกว่า
อ่ะได้
อ่ะได้จัดไป
อ่า
เออแต่ว่ามีตัวอย่างหนึ่งที่ต้องรีวิวเลยเพราะตอนขับจะทำไม่ได้คือ
แต่บอก อ่าใช่ ใช่อ่า
นี่ครับตากล้องดูนี่ตอนนี้ระบบเก็บเบาะออโต้ผม
อ่า
on ไว้พี่บอสเลื่อนเบาะออกมา
อืม
อ่าให้ตากล้องเอานี้ขึ้นนิดนึงให้เห็นชัดๆอ่ะพี่บอสเปิดประตูออกเลย
อ่า
เห็นไหม
มันจะ
มันจะเก็บเอง
มันจะเก็บเอง
ไม่ต้องลงก็ได้
ลงให้เขาเห็นชัดๆไปเลย
อ่ะลงขึ้นมาใหม่
อ่ะทีนี้อย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
ทีนี้เป็น off
ทีนี้เป็น off นะ
อ่ะ cancel cancel ปิดปิดประตูประตู
cancel อืม
อ่ะผม cancel เลื่อนออกมา
อืม ยกเก็บอ่ะทีนี้ตากล้องดูดีนะ
ลองเปิด นะ
ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะคาไว้
อันนี้มันก็จะไม่เก็บ คือระบบออโต้ให้ดูว่ามันยังใช้ได้
เอาไหนลองเก็บอีกทีดิเก็บอีกที
อันนี้ผมกดจากคนขับนะ
อ่า
อ่ะอีกทีอีกที
ขึ้นขึ้นลงลงเรื่อยแล้ว
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
โอ้ยน้ำหนักกูลงไปเยอะแล้ว อ่ะกด on
อ่ะออนใหม่เลื่อนมา
อืม พับเก็บใช่ไหมตาม step เออเอา
<laughs> มันจะได้เห็นชัดๆไง
เอามาลองอีกทีนะเอา
คือผมจะบอกว่าระบบนี้จริงๆมันทำได้สองข้างแหละ แต่ว่าตากล้องถ่ายจากข้างนี้มาก็เลยโชว์ฝั่งนี้ให้ดู
เอาอีกทีดิอีกทีดิ
เอาเอาเอาอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อเอา
อ่ะตากล้องอ้อมเลยตากล้องอ้อมอ้อมมาทางนี้เลยก็ได้ครับ
มา โอ้ย ตายตายตาย
พอแล้วแค่นี้แหละรู้แล้ว
เอา โอ้ ออปชั่นมาเยอะจัดเต็มนะครับโอ้โหและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเรื่องความเย็นนะครับเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะฮะ ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าออปชั่นเหลือหลายนะครับระบบมันเยอะมากๆนะครับไฮเทคสุดล้ำเหนือจินตนาการนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคุณลองคิดดูนะครับว่ารถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะ ออปชั่นบางอย่างนะรถปัจจุบันยังไม่มีเลยดีกว่าเอาอย่างนี้สิเอาสิเอาอย่างแรกนะครับขอ test เบาะไฟฟ้าก่อนเลยนะฮะ มุมอาจจะแปลกตานะครับว่าทำไมผมถึงเลือกมานั่งตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับว่ามันเลื่อนนะฮะไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งเดียวนะฝั่งตากล้อง test ให้ท่านผู้ชมเลยเอางงเนี่ยอ่านี่อ่ะนี่นี่นี่เห็นไหมอ่าปึ๊บอ่ะถอยหลังไปนะครับ โอ้ยอุ้มอึดอัดเอาขยับออกดิ
อ่าได้ครับ นี่ปรับตรงนี้ได้นี่ นี่เลื่อนหน้าได้
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกนั่งตรงนี้ขออนุญาตนะครับ
นี่ อ่าขึ้นได้ด้วย
โอ้ นี่ถามว่าทำอะไรทำอย่างนี้ขออนุญาต
เลื่อนเบาะเพิ่มขึ้นมาด้วย
นี่ และก็เลื่อนเบาะมานอนอย่างนี้กันไปเลยนะฮะ ฟินสุดๆไม่เพียงเท่านั้นนี่ท่านผู้ชมผมขออนุญาตเปิดตรงนี้นะครับโชว์เลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสั่งการนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าวิทยุนะครับอ่านี่เปิดเสียงหน่อย อ่าสามารถใช้ได้นะครับ อ่า
ว่าว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์เดี๋ยวลิขสิทธิ์
อ่าอันนี้นะครับปรับแอร์นะฮะนี่ครับอุณหภูมิแอร์นะครับลดลงเพิ่มขึ้นนะครับสังเกตนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับกับหน้าจอแอร์ด้านหน้าจะตรงกันนะเห็นไหม อ่านี่ผมปรับขึ้นปรับลงนะอ่า นี่ไฮไลท์ที่ผมชอบมากเลยท่านผู้ชม เบาะนวด นี่โอ้โห นี่กล้องมันมองไม่เห็นหรอกแต่ว่า
ให้ตากล้องไปใกล้ๆน่าจะได้ยินเสียงมอเตอร์นะ
เออลอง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 ดู
ได้ยินไหม
มันมีเสียงมอเตอร์ทำงานเป็นเบาะนวด
มันมีเสียงมอเตอร์ทำงาน
ตากล้องเอาไหมทำให้
อ่ะกดดิ
เออเอ๊ะ
เออ
เหลือลายคิดดูดิออปชันนี้นะผมบอกเลยว่ารถสมัยเนี้ย <laughs> ยังไม่แทบไม่มีเลยดีกว่ามีไหมอุ้มรถสมัยนี้พี่ว่าไม่มีนะ
อุ้ย โอ้ต้องแบบ top top of the line ของเขาแต่ละแบบพวก บี เอ็ม ก็ต้องซีรีส์เจ็ดไปเลยเจ็ดแบบเจ็ดสี่ศูนย์อะไรงั้นไปเลยนะ
โอ้โห
อยากสบายขนาดนี้ทำไมไม่ไปลงนวดเลยวะ
มันมันไปไม่ได้ไงก็อันนี้ก็พี่ผมว่าพี่จะไปเนี่ยแล้วเมียพี่ไม่ให้ไปเนี่ย
อุ้มรีแอร์หน่อยเข้าเข้านี่เข้าเสียงเข้า
คือคือตอนเนี้ยพี่ผมว่าผมชักเหม็นๆว่ะ
เอออะไร เหม็นอะไร ขออนุญาตแล้ว ผมบอกเลยนะว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณนะอยากขับรถไปด้วยนั่งสบายๆนะคันนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณที่สุดแล้ว ขับรถอย่างเดียวเนี่ยเมียคุณไม่ว่าหรอกถ้าคุณคุณขับใช้งานนะ คุณนั่งอย่างนี้สบายๆเมียคุณไม่ว่าแต่ถ้าคุณหนีไปนวดเนี่ยอันเนี้ยเมียคุณจะคิดมากนะครับ ผมบอกเลยว่ารถเนี่ยเหมาะกับผู้บริหารนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะฮะเครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นอน
อ่ะนิดนึง
เหยียบเลยน้อง เครื่องยนต์นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ซีซี ช่วงล่างนี่นุ่มๆไม่ต้องพูดถึง
วี วีนะ
อ่า
วีแปด
เป็น วี แปด
เอออุ้มพอแล้วอุ้มโอ้โห
โอ้ยนี่เกือบร้อยยี่อ่ะ มีเกียร์
โอ้โห
โอ้โหแล้วอย่างนุ่มมาดูดิ
เฮ้ย แต่ว่าพี่บอกเลยนะ นั่งท่าเนี้ย มันรู้สึกเฉยๆอ่ะ
นี่นี่ให้ตากล้องตรงนี้นิดนึงตาไม่ขอโทษครับตากล้องดูตรงเบาะของพี่บอลตรงนี้นะ
ทำไม
อ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดู เห็นไหม
เนี่ย ดูดิ
คนขับสั่งได้ด้วย
เฮ้ยเข้าโค้งแล้วหันยังหันมามองอีกเอ้้ยตายแล้ว
เอ ย
ไม่เอาจะนั่งอย่างนี้ ที่สำคัญนะครับ นอกจากจะเลื่อนเบาะได้นะครับ มีเบาะนวดแล้วนะฮะ นี่ครับยังมีอุ่นเบาะอุ่นอีกนี่โล ก็อุ่นๆเล็กๆน้อยๆนะฮะไฮ นี่ก็อุ่นแน่นไปสำหรับ อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยรถญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาอยู่เมืองหนาว เราก็เหมือนมีฮีตเตอร์ในตัวประมาณนั้นนะฮะ ปิดไปใช้
คืออย่างคืออย่างอย่างรุ่นเนี้ยครับ อยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันก็แบบเปรียบได้เสมือนคล้ายๆแบบ โตโยต้าคาวอ่ะ เผลอๆว่า segment ของมันจะเหนือกว่าคาวด้วยประมาณ President อ่ะ
เหนือเหนือกว่าเหนือเหนือกว่าเขา
เหนือกว่าเลยคันนี้
ประมาณ President แล้วอ่ะ Nissan President ประมาณนั้นอ่ะ แล้วคืออยู่รุ่นเนี้ยมันออกมาเพื่อต้องการเอาชนะ แอล เอส สี่ร้อย ที่ตอนที่ แอล เอส มันถูกส่งไปอยู่อเมริกา ไอ้นี่ก็เป็น Infiniti ที่ไปแข่งกับ แอล เอส ที่นู่น แล้วมันอยากชนะใช่ไหม มันก็ใส่ option มาแบบอย่างที่เราเห็นเนี่ย คือมันเยอะกว่า
สุด
แอล เอส ไปอีกอ่ะ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ย โอ้โหรถรถนอนได้อย่างเงี้ย
สุดสุดจริง
วิจูเดิม
ใช่วิทยุเดิมใช้ได้นะปิดนี่ อ่ะเออลืมบอก
เอ้ยนี่นี่เปิดจากตรงนี้ไปเลย นี่สั่งเปิดปิดจากตรงนี้ได้ด้วยโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนตากล้องลองหันไปมองด้านนอกครับ เห็นเสาอากาศข้างนอกไหม
สาวสาว
อ่ะเดี๋ยวผมเก็บเสาให้ดู
อ่า
เนี่ยลงไหม
ลง
เนี่ยสวยงาม เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อนี่ลืม เปิดเปิดไปเพลินเดี๋ยวหาว่าไม่มีที่วางแขน อยู่ครบสมบูรณ์ ไฟติดหมดนะครับ ด้านนั้นตากล้องเปิดเอา นะฮะ
เมื่อกี้นี่ขับไม่ใช่ power ไม่ใช่หมวดหมวดธรรมดาด้วยนะเมื่อกี้ไม่ใช่หมวด power ด้วยนะ
มันเมื่อกี้หมดธรรมดา
ใช่อ่ะ power อีกสักที
โอ้โห
โอ้โห power พอกดปุ๊บมาเร็วกว่าว่ะ
อืมพี่อุ้มอืม อืม
อืม
ทำไมผมไม่เสียวทำไมพี่เสียวอ่ะ
เอ้ยระวังรถ
โอ้โหออกรอแล้ว
โอ้โห ไม่คุ้มนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่คุ้มนะ
ขับแล้วหลงรักขับแล้วหลงรักจริงๆคันนี้
บอกเลย ก็ดีพี่ก็หลงรักเหมือนกัน มีคนขับแล้วดูท่านั่งเนี่ยไม่สนใจโลกเลย
ปรับปรุงกลิ่นเท้าหน่อยก็ดีนะ
อืมอย่าไปสนใจ
สนใจเดี๋ยวโหอยู่ตรงหน้าเลย
ก็อยู่ข้างหน้าไม่มาข้างหลัง เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Nissan Infiniti บอกเลยนะครับเป็นสุดยอด rare item แล้วนะครับแล้วก็โชว์แล้วนะครับว่าเทคโนโลยีเขาเหลือร้ายขนาดไหนเห็นไหมว่ารถปัจจุบันน่ะอย่างบางรุ่นยังสู้ไม่ได้เลยนะครับสำหรับนักสะสมนะครับหรือใครที่ชอบถูกใจจริงๆหรือตามหาอยู่นะวันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่ร้อนไม่รีบนะครับเก็บไว้ใช้เองได้นะครับแต่ผมให้เวลาไม่เกินหนึ่งวันแน่นอนนะครับถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะฮะขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับเฮ้ยไป
เอาคันนี้ไปด้วย
เฮ้ยระดับนี้ต้องเปิดเองเหรอ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับเพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ